สวัสดีค่ะ ธนาคาร TTB ยินดีให้บริการค่ะ วันนี้คุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ สนใจสมัครบัตรเครดิตนะคะ ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตขอบัตรประชาชนก่อนนะคะ ลูกค้าถอดหน้ากากอนามัยหน่อยค่ะ อันนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะ30,000นะคะ ลูกค้าทำงานมาแล้วกี่ปีคะ2 ปีนะคะ ได้ค่ะ ขอก่อนแนะนำผลิตภัณฑ์ขออนุญาตแจ้งสิทธิ์ที่ลูกค้าจะได้รับก่อนนะคะ สิทธิ์ที่ 1 ลูกค้าจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ สิทธิ์ที่ 2 ลูกค้าเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการได้อย่างเป็นอิสระนะคะ สิทธิ์ที่3ลูกค้าจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ สิทธิ์ที่ 4 ลูกค้าจะได้รับพิจารณาชดเชยหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็น Product Catalog นะคะ จากที่ได้รับข้อมูลของลูกค้ามาเบื้องต้นลูกค้าก็สามารถสมัครได้ 3 ใบนะคะ บัตรใบแรกก็จะเป็นบัตรโซสมาร์ทนะคะ ตัวนี้จะมีเงินคืนเข้าบัญชี 1%ทุกยอดการใช้จ่ายนะคะ ส่วนบัตรที่ 2 จะเป็นบัตรโซสมาร์ทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสะสมคะแนน 10 บาทจะได้ 1 คะแนนนะคะ ปกติบัตรสะสมคะแนน 25 บาทถึงจะได้ 1 คะแนนนะคะ ส่วนบัตรใบที่ 3 จะเป็นบัตรกดเงินสดชื่อว่าบัตรโซชิลนะคะ ตัวนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียม 3%นะคะสำหรับการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้านะคะ อันนี้คุณลูกค้าสนใจสมัครเป็นบัตรประเภทไหนคะ โซชิลนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำบัตรโซชิลเพิ่มเติมนะคะ บัตรโซชิลไม่มีค่าธรรมเนียมการกดเงินสด 3%นะคะ รับดอกเบี้ย 9.5%ต่อปีในรอบบัญชีที่ 1 ถึงบัญชีที่ 3 นับจากวันที่ได้รับบัตรได้รับการอนุมัตินะคะ แล้วก็มีเงินคืน 5%จากดอกเบี้ยที่เรียกเก็บตั้งแต่รอบบัญชีที่ 4 เป็นต้นไปนะคะ วงเงินบัตรตัวนี้ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 1 ล้านนะคะ ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนของลูกค้านะคะ กรณีเฉลี่ยเงินเดือนลูกค้าน้อยกว่า 30,000 บาท วงเงินสูงสุดจะได้ไม่เกิน 1.5 เท่าของรายได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าได้เงินเดือน 30,000 บาทขึ้นไป วงเงินสูงสุดก็จะได้ 3 เท่าของรายได้นะคะ อัตราดอกเบี้ยของลูกค้าจะอยู่ที่ 16%นะคะ กรณีชำระขั้นต่ำหรือชำระบางส่วนจะถูกคิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงินที่คงค้างทั้งหมดนะคะ กรณีเบิกถอนเงินสดนะคะ หรือคำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่เบิกถอนจนถึงวันที่ได้รับการชำระเต็มจำนวนนะคะ ถอนเงินสดล่วงหน้าและชำระคืนภายในวันเดียวกันนะคะ ทางธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเป็น 1 วันนะคะ การผ่อนชำระนะคะ อันนี้จะมีการปลอดดอกเบี้ยนะคะ สูงสุด 20 วันนะคะ ลูกค้าจะต้องชำระเต็มจำนวนตามยอดใบแจ้งหนี้ หรือขั้นต่ำ 5% ของยอดเงินตามใบแจ้ง ยอดบัญชีในแต่ละเดือนในปีพ.ศ. 2563 ถึง 2564 จะปรับเป็น 8% ในปี 2565 และจะเป็น 10% ตั้งแต่ปี 2566 เป็นต้นไปนะคะ อันนี้การคำนวณดอกเบี้ยนะคะ สมมุติวันสรุปยอดบัญชีเป็นวันที่ 20 เดือน 3 นะคะ และวันสรุปยอดบัญชีครั้งที่ 1 เป็นวันที่ 20 เดือน 4 วันที่ 27 เดือน 3 ลูกค้าได้มีการใช้งานบัตรไปนะคะ ยอด 10,000 บาทนะคะ ก็จะนับตั้งแต่วันที่ 23 เดือน 3 วันที่ 27 เดือน 3 ถึงวันที่ 20 เดือน 4 นะคะ ระยะเวลา 25 วันนะคะ การคำนวณดอกเบี้ยก็จะคิดเป็น 10,000 บาท คูณ 16% คูณ 25 หารด้วย 365 วัน ดอกเบี้ยของลูกค้าก็จะอยู่ที่ 109 บาท 59 สตางค์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 เดือน 4 ถึงวันที่ 10 เดือน 5 นะคะ ระยะเวลา 19 วันนะคะ อัตราดอกเบี้ยของลูกค้าก็จะอยู่ที่ 10,000 บาท คูณ 16% คูณ 19 หารด้วย 365 วันเท่ากับ 83 บาท 29 สตางค์นะคะ กรณีวันที่ 10 ลูกค้าได้ชำระขั้นต่ำมา 500 บาทนะคะ วันสรุปยอดบัญชีก็จะเป็นวันที่ 20 เดือน 5 นะคะ ระหว่างวันที่ 10 เดือน 5 ถึง 20 เดือน 5 ก็ระยะเวลา 11 วันนะคะ การคำนวณดอกเบี้ยก็คือ 10,000 ลบ 500 คูณ 16% คูณ 11 หาร 365 วัน อัตราดอกเบี้ยของลูกค้าก็จะอยู่ที่ 45 บาท 81 สตางค์นะคะ อันนี้จะเป็นด้านคุณสมบัตินะคะ การสมัครบัตรนะคะ อย่างที่เบื้องต้นนะคะว่าลูกค้าผ่านเกณฑ์นะคะ ก็คืออายุ 20-70 ปี เป็นพนักงานประจำรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีอายุงานมากกว่า 4 เดือนนะคะ อันนี้จะเป็นด้านค่าบริการและค่าธรรมเนียมนะคะ บัตรใบนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าหรือว่ารายปีนะคะ กรณีบัตรหายหรือว่าต้องการขอรหัสใหม่ตัวนี้ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า 3% ค่ะ กรณีติดตามทวงถามหนี้จะคิดเป็นรอบบัญชีละ 100 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมในการขอสำเนาใบบันทึกสินค้าจะคิดเป็น 200 บาทต่อครั้งนะคะ การบริการใช้จ่ายหรือการถอนเงินสดที่เกิดขึ้นเป็นสกุลเงินต่างประเทศไม่เกิน 2.5% จะเรียกเก็บเป็นเงินบาทไทยนะคะ ตามอัตราแลกเปลี่ยนที่ธนาคารถูกเรียกเก็บจากวีซ่านะคะ การคิดดอกเบี้ยการ เบิกถอนเงินสดล่วงหน้า นับแต่วันที่ทำรายการจนถึงวันที่ครบชำระได้ชำระเต็มจำนวนนะคะ การชำระเงิน กรณีลูกค้าชำระผ่านทางสาขา TTB หรือผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ ตัวนี้ก็จะฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าชำระผ่านทางตัวแทนชำระนะคะ เช่นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ ชำระไม่เกิน 49,000 บาทต่อรายการนะคะ จะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 15 บาท สำหรับเขตต่างจังหวัดจะอยู่ที่ 20 บาทนะคะ Tesco Lotus ยอดชำระไม่เกิน 49,000 บาทต่อรายการสูงสุด 2 ครั้งต่อวันนะคะ ค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่ 10 บาททั่วประเทศต่อรายการนะคะ Big C นะคะ ยอดชำระไม่เกิน 49,000 บาทต่อรายการ ค่าบริการ 10 บาทต่อรายการทั่วประเทศนะคะ ไปรษณีย์ยอดชำระไม่เกิน 50,000 บาทต่อรายการสูงสุดไม่เกิน 100,000 นะคะ ต่อวันหรือต่อบัตร ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลก็จะอยู่ที่ 10 บาท ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะอยู่ที่ 15 บาทนะคะ กรณีลูกค้าชำระผ่านทางตัวแทนรับชำระค่ะ ลูกค้าต้องชำระ ก่อนล่วงหน้า 2 วันทำการนะคะ แล้วก็จัดเก็บใบชำระไว้ทุกครั้งไว้เป็นหลักฐานนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ถ้าลูกค้าต้องรักษาบัตรเครดิตและรหัสผ่านไว้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ควรเปิดเผยให้กับคนอื่นทราบนะคะ กรณีถ้าลูกค้าต้องการยกเลิกบัตรหรือบัตรสูญหาย ต้องรีบแจ้งอายัด หรือระงับบัตรทันทีผ่านทาง TTB Contact Center 1428 นะคะ กรณีลูกค้าแจ้งยกเลิกบัตรหลักด้วย ตัวบัตรเสริมด้วยก็จะถูกยกเลิกไปด้วยนะคะ กรณีท่านมียอดค้างชำระบัตรเครดิตรวมกัน 2 รอบบิลนะคะ ติดต่อกันทางธนาคารขอสงวนสิทธิ์ยกเลิกบัตรของลูกค้า ทุกทั้งหมดนะคะ กรณีท่านมียอดค้างชำระที่เกิดจากบัตรเครดิตนะคะ ทางธนาคารมีอำนาจในการหักเงินจากบัญชีเงินฝากที่ท่านมีอยู่กับทางธนาคารนะคะ เพื่อชำระหนี้ทั้งหมดนะคะ การชำระหนี้หรือค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ จะได้รับใบแจ้งหนี้ บัตรเครดิตหรือใบกำกับภาษี เป็นทางไปรษณีย์หรืออีเมลนะคะ อันนี้ก็จะมีให้กรอกในใบสมัครนะคะ ว่าลูกค้าสะดวกรับทางเป็นไปรษณีย์หรือว่าอีเมลนะคะ กรณีแจ้งเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขบริการหรือการแจ้งเตือนที่สำคัญนะคะ หากทางธนาคารมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผลิตภัณฑ์หรือการให้บริการ ที่มีผลกระทบต่อลูกค้า ทางธนาคารจะมีการสื่อสารหรือแจ้งข้อมูลอันเป็นสาระสำคัญของ การเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าระยะเวลา 30 วันนะคะ แต่ถ้าเกิดหากลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าต้องรีบแจ้งให้ทางธนาคารทราบทันทีนะคะ จะเป็นที่ทางสาขาก็ได้หรือทางช่องทางอื่นๆก็ได้ในอนาคตนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นช่องทางการร้องเรียนนะคะ หากลูกค้ามีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ttbbank.com นะคะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ TTB Contact Center 1428 หรือที่สาขา TTB ทุกสาขานะคะ อันนี้จะเป็นข้อควรระวังนะคะ บัตรเครดิตเปรียบเสมือนการกู้ยืมเงินจากทางธนาคาร ลูกค้าจะต้องชำระเงินเต็มจำนวน มิฉะนั้น ลูกค้าจะถูกคิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงินทั้งหมดที่คงค้างทั้งหมด นับจากวันที่ทางธนาคารได้บันทึกนะคะ อันนี้ลูกค้าสนใจสมัครไปเลยไหมคะ สมัครไปเลยนะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะเป็นบัตรประชาชน สลิปเงินเดือน แล้วก็statement นะคะ แล้วก็จะมีเอกสารชุดนี้จะเป็น NCB นะคะ จะเป็นแบบสอบถาม หนังสือขอความยินยอม วัด เป็นแบบสอบถามหนังสือขอความยินยอมนะคะทำเกี่ยวกับเครดิตของลูกค้านะคะ ทางธนาคารจะเอาข้อมูลจำลองบัตรเครดิต เพื่อเป็นการวิเคราะห์สินเชื่อของลูกค้านะคะ แล้วก็ จะมีด้านการ แล้วก็จะมี แบบสอบถามหนังสือขอความยินยอมจัดเก็บข้อมูลของลูกค้านะคะ ป้องกันข้อมูลของลูกค้าไม่ให้รั่วไหลนะคะ ตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ปี 2562 นะคะ ก็ตัวนี้ทางธนาคารอาจจะนำข้อมูลของลูกค้ามาวิเคราะห์วิจัยนำเสนอผลิตภัณฑ์กับทางธนาคารนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกเป็นยินยอมหรือว่าไม่ยินยอมก็ได้นะคะ ไม่มีผลต่อการทำรายการนะคะ แล้วก็ส่วนที่2นะคะจะเป็นทางด้านการตลาดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกบริษัทพันธมิตรของทางธนาคารนะคะ ที่เขาจะนำข้อมูลของลูกค้าไปวิเคราะห์วิจัยนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะ กับทางบริษัทนะคะ ก็จะเป็นพวกบริษัท ธนชาตโบรกเกอร์พรูเดนเชียลนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกเป็นยินยอมเปิดเผยข้อมูลหรือว่าไม่ยินยอมก็ได้นะคะ ไม่มีผลต่อการทำรายการนะคะ หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนใจ จะเป็นยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ ลูกค้า มีการอยากเปลี่ยนใจนะคะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อได้ที่ Contact Center 1428 นะคะ หรือจะ เป็นทางช่องทางสาขาก็ได้นะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของบัตร โซชิล นะคะ จะเป็น sales sheet ให้ลูกค้าเอากลับไปนะคะ ค่ะ วันนี้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามีรายการอื่นให้ทาง TTB ช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ TTB ดูแลนะคะ